ขอบพระคุณทุกคนนะคะ สวัสดี
ครับของแท้นะครับน้องแวงของแท้
ของแท้ค่ะของแท้
อ่ะอีกทีม จาก
เทศบาลตำบลสมเด็จค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอบตศรีสมเด็จค่ะ
อ๋อไม่ได้เรียงไม่ได้เรียง อ่าจากทีมไหนคะ มีไม้เป็นของตัวเองสี่ไม้ด้วยกันนะคะ
จากอบต
ทีมนี้มีไม้เป็นของตนเอง
จากอบตศรีสมเด็จครับท่านนายกประทีปบุญสิงห์
ห้าไม้ค่ะ
นะครับท่านกำนันศรีนวลวิชาลโพธส่งเข้าประกวดอยากจะทราบความรู้สึกของทีมว่ามั่นใจขนาดไหนในการที่จะมาคว้าแชมป์ปีนี้
อ๋อล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านขอบพระคุณค่ะท่านกรรมการที่น่ารักทุกท่านนะ
โอ้โห ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ทีมทีมเดียวกันหรือเปล่านี่
ทีมเดียวกัน
คนละทีทีมเดียวกันเนาะโอ้ยหลง
อ๋อ
อ่ะขยับมาอีกนิดนะครับมาจาก
มหาชัย
อ่า ครบครบแล้วทางนั้นเนาะ มาที่ทางด้านคลิปไวรัลหน่อยนะครับอธิษฐานลาลักษณ์หน้าไฟของเรามั่นใจขนาดไหนครับปีนี้ท่านผู้ใหญ่
มาด้วยใจเต็มร้อยก็มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
จดสวดกับความมั่นใจของทีมไทยย้อทีมผู้ไทยนะครับ มา สวัสดีครับ ขอความมั่นใจครับจากทีม เทศบาล อ๋อรู้สึกว่าหลายสำนักเหลือเกินนะครับสำหรับทางทีมเทศบาล ท่านนายก ท่านนายกอัจฉราลักษณ์ครับท่านกำนันสมัยรู้สึกว่า โอ้โหนักข่าวเยอะเหลือเกินสำหรับช่องนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ปีนี้จะมาโค่นแชมป์ให้ได้นะคะ จากตำบลสมเด็จนะคะไปปีนี้จะมาโค่นแชมป์ให้ได้เลยค่ะ มาอันดับหนึ่งเลย
สุดยอดครับอ่ะ เดี๋ยว ก่อนที่จะ ของ อ่าก่อนที่จะอบตสมเด็จมาที่ผาเสวยก่อนนะลูก <laughs> มาผาเสวยเราเชิญครับเชิญโอ้หนูก็ได้
ชุ่มเย็นค่ะชุ่มเย็น ค่ะเธอมาก็ได้ค่ะ
โอ้ยมาขยับมาโอ้ยขยับอยู่หันนะไหมยับมาอีก ฝนตกกันลูกพี่น้องเราขยับเข้ามาหน่อยครับ
เถิบเข้ามานะคะ
เอาเดี๋ยวก่อนสำหรับสองทีมอย่าเพิ่งสัมภาษณ์เนาะรอไปก่อน <laughs> ให้ให้ลมพักก่อน เข้าไปที่อาคาร หอประชุมเดิมก็ได้นะครับที่อยู่ในโดมถ้าสะดวกก็ขยับไปที่
พี่มือ
หอประชุมด้วยบางส่วน ทำไม อ๋อ พี่น้องเรานะครับไปที่หอประชุมใหญ่เลยนะครับบางส่วนที่ไม่มีที่ยืนตรงนี้นะครับหอประชุมใหญ่เรามีที่อยู่นะครับเคลื่อนไปบางส่วนนะครับเคลื่อนไปเลย ค่อยๆเคลื่อนไปนะครับเพราะว่าลมมันเข้ามาตรงนี้เราเปียกฝน ไปที่หอประชุมหลังเก่านะครับไปที่หอไม่ใช่หลังเก่าไปที่หอประชุม
ค่ะ ขยับมาหลบทางนี้ก็ได้นะคะ
เออขยับมานะครับไม่ต้องไปยืนตากฝนอยู่ตรงโน้นขยับมา
ขยับมาค่ะ ขยับมาทางนี้ได้เลยค่ะ
เอาเดี๋ยวขอยุติเครื่องเสียงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนเปียก
ได้ไหมคะ เครื่องเสียงยังได้อยู่ไหม เครื่องเสียงได้ไหมคะ เครื่องเสียงยังใช้ได้ใช่ไหมคะ ยังใช้ได้ค่ะ ยังใช้ได้ ตอนนี้นะคะ ผลรางวัลอยู่ในมือแล้ว ท่านหลบฝนก่อนนะคะ